พลตำรวจโท ธีรพัฒน์นะครับและ ครับหลังจากบันทึกภาพเสร็จแล้วนะครับก็จะเรียนเชิญท่านประธานและก็ผู้บังคับบัญชานะครับร่วมให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะครับบริเวณด้านข้างนะครับซึ่งตอนครับหรือสปขตลนะครับ และ พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมลนะครับผู้ช่วย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการศูนย์ที่ชอบงาน ปราบปรามการแข่งขันรถในทางนะครับก็ได้มีการกำชับและสั่งการนะครับผลการปฏิบัติมีทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็ท่อไอเสียซึ่งไม่ได้มาตรฐานนะครับ นะครับให้สัมภาษณ์เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์
ขอกราบเรียนเชิญครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับวันนี้เป็นการแถลงผลการระดมกวาดล้าง การปราบปรามการแข่งรถในทางการขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับในช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีและท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งท่านได้ ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับได้กำชับ ให้ทางศูนย์ป้องกันปราบปรามการแข่งรถในทางนะครับหรือสบขตร ให้ดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับขณะนี้ทางรัฐบาลได้มีนโยบายเปิดประเทศนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งพย ที่ผ่านมา รวมทั้งเมื่อมีการเปิดประเทศก็จะมีการยกเลิกเคอร์ฟิวนะครับซึ่งขณะนี้ก็เกือบจะหมดทุกจังหวัดนะครับที่มีการยกเลิกเคอร์ฟิวยกเว้นบางจังหวัดเท่านั้นนะครับประมาณหกจังหวัดนะครับซึ่ง เกรงว่าปัญหาการ แข่งรถในทางซึ่งจะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนยังอาจจะกลับขึ้นมาใหม่นะครับทาง ท่านผบตรท่านได้สั่งให้มีการระดมกวาดล้างในช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ พยนะครับซึ่งผลจากการดำเนินการนะครับเป็นผลได้มีผลงานเป็นรูปธรรมนะครับโดยเฉพาะ ได้มีการสั่งการให้มีการแถลงผลการปฏิบัติทั่วประเทศนะครับวันนี้ผมก็ได้มาร่วมกับท่านผู้ช่วยต่อศักดิ์สุวิมลนะครับท่านรองหัวหน้าศูนย์นะครับได้มาร่วมแถลงกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ ในการ แถลงผลการดำเนินการทั่วประเทศนะครับซึ่ง จากผลการดำเนินการนะครับในช่วงสิบวันที่ผ่านมานะครับเรามีการจับกุมการแข่งรถในทาง และการขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและข้อหาสนับสนุนต่างๆนะครับรวม เก้าร้อยยี่สิบสอง รายนะครับ มีการทำทันบนกับบิดามารดาผู้ปกครองตามคำสั่งคสช ที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับจำนวน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับ มีการดำเนินคดีร้านค้าดัดแปลงรถอุปกรณ์ต่างๆ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายนะครับ ตรวจค้นประชาสัมพันธ์ร้านดัดแปลงอุปกรณ์จำนวน สองหมื่นหกพัน รายนะครับ พบท่อไอเสียที่ไม่ได้มาตรฐาน สามพันสามร้อยแปดสิบสอง ราย ดำเนินคดีกับแอดมินเพจ สิบสาม รายนะครับตรวจยึดรถยนต์และรถจักรยานยนต์รวม สองหมื่น คันนะครับ จัดทำประวัติผู้ที่มีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแข่งรถหรือการขับรถที่ไม่คำนึงความปลอดภัยนะครับจำนวน เก้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด รายนะครับมีการ ดำเนินดำเนินคดีจับกุมผู้ต้องหาส่งฟ้องศาลและมีคำสั่งให้ริบของกลาง แปด รายนะครับ ซึ่งทั้งนี้ จากการทำงาน ที่ผ่านมานะครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ทำงานได้เป็นที่ น่าประทับใจนะครับช่วยการทำงานในภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะจังหวัดที่มี เดิมเคยมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นนนทบุรีสมุทรปราการปทุมธานีนะครับขณะนี้ก็ถือว่าได้อยู่ใน ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้นะครับมีผลการสถิติการรับแจ้งเหตุหรือร้องเรียนน้อยมากนะครับ ของศูนย์ป้องกันปราบปรามการแข่งรถในทางนะครับเราก็จะมีมาตรการเชิงรุกดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขพรบจราจรทางบกฉบับที่สิบสามนะครับเพื่อ ให้การรวมตัวกันมั่วสุมนะครับก่อนที่จะแข่งรถต่างๆเนี่ยในพื้นที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันหรือบริเวณไหลทางต่างๆเนี่ยถือว่า เป็นความผิดในข้อหาพยายามแข่งรถนะครับแล้วก็เราก็ยังมี การบันทึกข้อมูลในระบบครามนะครับกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่มีการจับกุมมาแล้วนะครับซึ่งการดำเนินการมาในรอบสองปีที่ผ่านมาเราสามารถ บันทึกกลุ่มเสี่ยงได้ทั้งหมดแสนกว่ารายนะครับซึ่งเราจะคัดเลือกประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน รายนะครับ เราได้งบจากกองทุนเลขสวยนะครับเพื่อที่จะ จัดอบรมใน ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพื่อ ร่วมกับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับเพื่อที่จะ นำ คนเหล่านี้นะครับ มาใกล้ชิดตำรวจแล้วก็สามารถเอามา ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับมาพัฒนาเป็นอาสาทำความดีให้กับสังคมต่อไปนะครับซึ่ง กรณีที่อยากจะฝากทางสื่อมวลชนนะครับว่า หากประชาชนนะครับได้พบเบาะแสหรือได้มีความเดือดร้อนในเรื่องของ การแข่งรถในทางหรือการขับรถที่ส่งเสียงดังนะครับขับรถเป็นอันตรายต่างๆในเวลาค่ำคืนเนี่ยหรือการมีทริปเดินทางไปจำนวนมากสร้างความเดือดร้อนให้กับท่านเนี่ยท่านสามารถโทรมาที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับหรือหนึ่งห้าเก้าเก้า ตลอดจนศูนย์โซเชียลมีเดียตลอนะครับซึ่งการที่ท่านส่งคลิปอะไรต่างๆมาเนี่ยถ้าเราสามารถไปจับกุมได้เราก็จะมีเงินรางวัลให้เป็นเงินเบาะแสภาคประชาชนจำนวน สามพัน บาทครับ อันนี้ก็เป็นการแถลงในภาพรวมของในวันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เชิญ ทางภาคหนึ่งครับเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับบริเวณขวาด้านขวามือนะครับเพื่อรับชมบอร์ดของแต่ละจังหวัดนะครับที่ได้ป้องกันและปราบปรามการแข่งขันรถในทางนะครับจังหวัดแรกจะเป็นจังหวัดสมุทร
ประวัติในเรื่องของของการแข่งขันรถครับ เราจึงใช้กำลังทุกภาคส่วนประสานขอกำลังจากปจวครับมาช่วยมาช่วยในการดำเนินการครับ เราเข้า ครับ เราใช้มาตรการในการเข้าตรวจค้นก่อนที่จะมีการแข่งขันครับเราได้เข้าไปตรวจค้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับได้รถจำนวนทั้ง ในบริเวณปั๊มครับปั๊มน้ำมันครับเราใช้ ตำรวจปิดบล็อกเข้าไปแล้วก็ได้รถทั้งหมด สิบสี่ คัน ซึ่งรถในกลุ่มนี้จะเป็นรถที่ปรับปรับรถซิ่งครับปรับแต่งเครื่องครับแล้วก็มีแต่งสวยงามครับเรามีการเข้าไปตรวจค้นหาสิ่งของผิดกฎหมายแล้วก็เชิญตัวไปที่โรงพักจัดทำประวัติแล้วก็มีการตรวจปัสสาวะ ก็ได้ พบสารเสพติดด้วยสอง สองรายครับก็ได้ดำเนินคดีไปครับ นอกจากนี้ครับเราก็ยังได้มีการประชาสัมพันธ์เรียกในกลุ่ม มาทำความเข้าใจแล้วก็เรียกตัวแอดมินครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ให้ช่วยดำเนินการประชาสัมพันธ์ว่าสิ่งที่กระทำดังกล่าวครับเป็นเป็นภัยเดือดร้อนครับผม แอดมินครับ
สองครั้งครับ ไม่ทำแล้วครับ หมื่นหกพันคนครับ ก็ช่วยโน้มน้าวไม่ให้แข่งรถในทางแล้วครับ ทำตามกฎของ ครับผม ก็เดี๋ยวจะช่วยโน้มน้าวไม่ให้สมาชิกในกลุ่มแข่งรถในทางแล้วนะครับ คือมุ่งหน้าเข้าสนามดีกว่าครับ ครับ
ที่ผ่านมาแอดมินคนนี้โดนดำเนินคดีไหมครับ
ครับ โดนครับ
โดนข้อหาอะไรบ้างฮะ
ตอนนั้นมันโดนพรบฉุกเฉินกับ สนับสนุนนะครับ
ที่เป็นแอดมินกลุ่มไหนฮะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ใบใบรหัสเลสซิ่งครับ ใบรหัส
ใบรหัสตามนี้แหละครับ
กลุ่มนี้มีสมาชิก
หกพันคนครับ
เวลานัดรวมตัวกันทำอย่างไรฮะ
ก็โพสต์ตามเพจนะครับ
แล้วยังไงฮะจากนั้น
ก็ทีนี้ก็โพสต์ตามเพจเมื่อก่อนนะครับ ก็โพสต์ตามเพจแล้วก็ มารวมตัวกัน แต่ตอนขากลับอาจจะมีมานั่งคุยกัน แต่ตอนขากลับอาจจะมี เหมือนขิงกันนะครับบอกว่ารถกูแรงกว่ารถมึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ออกไปก็แข่งกันหน่อย ก็เลยสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
นอกจากเป็นแอดมินแล้วยังเป็นคนไปแข่งซิ่งกับเขาด้วยไหมฮะ
ไม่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 ได้แข่งแล้วครับ ตอนนี้ แต่เมื่อก่อนทำครับ ยอมรับว่าทำ
แล้วได้ได้อะไรจากการเป็นแอดมินครับ
มันความชอบครับพี่
ได้เงินไหมมีค่าตอบแทนไหม
ไม่มีครับ
ชอบตอนนี้เปลี่ยนความชอบไปเป็นทำความดีเลยนะ
ครับผม
ก็คือลดครับก็คือลดความเสี่ยงบนท้องถนนนะครับก็คือให้ทางอาสายตรวจและจราจรนะครับกวดขันวินัยจราจรและกวดขันจับกุมรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยนะครับอัน ก็จะมี ลด ลดความเสี่ยงบนท้องถนนนะครับก็คือให้ทางสายตรวจนะครับและจราจรนะครับกวดขันวินัยจราจรนะครับตรวจสอบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยนะครับตรวจยึดนะครับถ้าเผื่อทำผิดนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนท่อนะครับแล้วก็เรียกผู้ปกครองนะครับมาทำทันบนนะครับในส่วนของละนั่นคือละเว้นการรวมตัวกลุ่มรถซิ่งนะครับซึ่งในเขตของนนทบุรีนะครับจะมีวัยรุ่นนะครับที่มารวมกลุ่มอยู่ตามปั๊มน้ำมันแล้วก็เข้าไปดำเนินการนะครับหรือว่าตามคลองบางไผ่นะครับสะพานข้ามคลองเทคโนโลยีแล้วก็สะพานพระรามห้านะครับก็จะมีสายตรวจนะครับวนเข้าไปนะครับระงับยับยั้งนะครับไม่ให้วัยรุ่นนะครับมารวมตัวกันนะครับในส่วนของการเลิกแข่งรถในทางนะครับก็มีการเข้าไปประชาสัมพันธ์นะครับในโรงเรียนนะครับเพื่อปลูกฝังเยาวชนนะครับให้เลิกพฤติกรรมเสี่ยงนะครับก็จากการระดมมานะครับสามารถตรวจยึดนะครับรถแต่งซิ่งได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าคันนะครับก็ในส่วนของการติดตามแอดมินเพจนะครับเดี๋ยวให้ทางรองกปรัตนารายงาน
เรียนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่ง
ว่าจะมีการแข่งขันรถในวันที่ ยี่สิบ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ที่ โลตัสคลองสี่ และก็ที่ รวมตัวสองที่ปั๊มน้ำมัน ผมใช้มาตรการเชิงรุกเลยครับ ไปส่องแอดมินเพจชื่อเดกูเบ เป็นสจแอสอยู่แถวลำลูกกา เราก็เรียกมาคุยมา บอกข้อกฎหมายข้อเท็จจริงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้ว ก็จะไม่ไม่ก็ไม่มีการแข่งรถบอกผลดีผลเสีย แล้วก็เขาก็ลบข้อความใน Facebook นั้นไป นี่คือมาตรการในในในการป้องกันนะครับ พอเสร็จปุ๊บถ้าเกิดรับแจ้งเหตุจาก เอ่อตรหรือว่าทางภาคหนึ่งทางหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรทุกช่องทาง จุดใดที่ได้รับแจ้งเราก็จะไปปล่อยแถวจุดจุดนั้น แล้วก็มีการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง และนี่คือผลระดมการกวาดล้างอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีการขยายผลในการแข่งขันรถในทางและตรวจสอบร้านซ่อมนะครับ แล้วก็มีการขยายผล ปัจจุบันนี้จบการนำเสนอครับ
ครับต่อไปเป็น
การระวังป้องกันนะครับมาตรการเชิงรุกเป็นหลักนะครับโดยได้วางสายข่าวนะครับแล้วก็มีการป้องกันทางด้านโซเชียลอยู่ตลอดเวลาครับการพิสูจน์ทราบแอดมินเพจนะครับแล้วก็การทำ เอ็ม โอ ยู นะครับกับผู้ที่จะเข้ามาทำกิจกรรมในเขตครับทำให้ ห้า เดือนที่ผ่าน
รถที่เป็นลักษณะ ไม่ให้ไม่ให้เกิดความปลอดภัยนะครับเราก็จะดำเนินคดีซึ่งเป็น ความผิดที่จะอัตราโทษค่อนข้างสูงนะครับต้องฟ้องศาลนะครับซึ่ง ทุกครั้งที่มีการฟ้องศาลเนี่ยเราก็จะเสนอศาลให้ริบของกลางนะครับก็ใช้แล้วแต่ศาลจะใช้ดุลพินิจว่าเป็นความผิดครั้งแรกหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าหลายคดีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ไม่กระทั่งการยกล้อบิ๊กไบค์ก็ดีหรือว่า รถยนต์นะครับเป็นรถกระบะก็ดีรถยนต์ซิ่งก็ดีเนี่ยศาลก็มีคำสั่งริบรถไปหลายคันนะครับ
ผ่านมาการปราบปรามถือว่าได้ผลไหมครับท่าน
ก็ถือว่าได้ผลเป็นอย่างเป็นรูปธรรมเนื่องจากว่าเดิมเนี่ยจะมีการสถิติการร้องเรียนในแต่ละเดือนค่อนข้างสูงนะครับสมัยก่อนที่เรา ขณะที่เราไม่ประชาสัมพันธ์ไปนะครับก็มีคนโทรมาที่หนึ่งเก้าหนึ่งโทรมาหนึ่งห้าเก้าเก้าจำนวนมากนะครับ เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งก็ถือว่าประมาณไม่ต่ำกว่า สี่พัน ครั้งนะครับต่อเดือนนะครับต่อเดือนทั่วประเทศนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับมีไม่ถึงสี่ร้อยครั้งนะครับส่วนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่เป็นการแข่งรถที่ลักษณะรวมตัวกลุ่มใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ พบเห็นการ ขับรถส่งเสียงดังหรือว่าไปรวมตัวกันกลุ่มเล็กนะครับซึ่งหรือแม้กระทั่งการ พากันไปชักชวนไปทริปเดินทางไปต่างจังหวัดข้ามจังหวัดนะครับซึ่งเราก็ มีการร้องเรียนเข้ามานะครับเราก็ดำเนินการให้นะครับโดยมีการ สกัดมีการตั้งด่านตรวจทั้งต้นทางกลางทางและปลายทางนะครับ
เราพบไหมครับว่าคนที่เคยถูกจับดำเนินคดีมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการรถซิ่งอะไรพวกเนี้ยกลับมาทำผิดซ้ำก็คือยัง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 
คือถือว่ามี
ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิม
มีมีน้อยมากนะครับเพราะว่าเราก็จะมาดูประวัตินะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย การที่เราทุกครั้งที่มีการจับกุมหรือบางครั้งไม่ได้จับกุมเนี่ยอาจจะเจอความผิดเล็กๆน้อยๆเช่นความผิดจราจรทางบกหรือการตรวจยึดรถนะครับ ต่างๆเนี่ยเราก็มีการลงประวัติไว้นะครับซึ่งขณะนี้ในช่วงเกือบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลงประวัติไว้ในระบบครามไว้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ารายนะครับ ซึ่งเราก็จะคัดมา ทำการอบรมประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน รายนะครับซึ่งเราจะมีแผนว่า เด็กพวกนี้เราเชื่อว่าเราสามารถมีโอกาสปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะครับแล้วก็ถ้าให้อยู่ในสายตาตำรวจให้รู้จักตำรวจมากขึ้นเนี่ยเราจะโน้มน้าวให้เขากลับมาเป็น พวกที่เป็นอาสาสมัครในการทำความดีให้กับสังคมต่อไปครับ
ถ้า
อ่ะท่านครับอย่างช่วงนี้เนี่ยใกล้เข้าสู่ในช่วงหน้าหนาวแล้วก็กลุ่มรถจักรยานยนต์หรือว่ากลุ่มบิ๊กไบค์ต่างๆในการรวมกลุ่มกันไปเที่ยวเนี่ยข้อห่วงใยตรงนี้เราจะกำชับหรือว่าฝากบอกถึงกลุ่มอย่างนั้นอย่างไรบ้างครับ
ก็อยากจะฝากว่าการรวมตัวตั้งแต่ สิบยี่สิบ คันขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็ต้องขับไปกินเลนของช่องทางการเดินรถของคนอื่นนะครับซึ่ง ซึ่ง บางครั้งเนี่ยการขับรถจะถือว่าเป็นการขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยอาจจะทำให้รถคันอื่นเกิดอุบัติเหตุซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งนะครับอย่างนี้ถ้าตำรวจทราบว่าเป็นใครเป็นรถคันไหนเนี่ย ตำรวจก็จะดำเนินคดีข้อหาขับรถไม่คำนึงความปลอดภัยนะครับซึ่งจะต้องถูกฟ้องศาลและอาจจะถูกริบรถนะครับก็อยากจะเตือนด้วยความเป็นห่วงนะครับว่า ถ้าไปก็ขอให้ไปเป็นลักษณะเป็นปัจเจกหรือไปจำนวนน้อยนะครับสี่ห้าคันอะไรอย่างเงี้ยขับไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าไปโพสต์ชักชวนไปเป็นกลุ่มใหญ่นะครับซึ่งอันนี้จะควบคุมกันไม่ได้นะครับผู้โพสต์ก็ถือว่าต้อง มีส่วนในการสนับสนุนการทำผิดนะครับ
ครับอย่างวันนี้มีการเอ่อนำตัวแอดมินเพจมาด้วยตรงนี้เท่าที่พูดคุยกับทางแอดมินเพจเดี๋ยวเขาจะช่วยอะไรเรายังไงได้บ้างครับ
คือพวกยูทูบเบอร์หรือแอดมินเพจต่างๆเนี่ยถือว่าเป็น ถือว่าเป็นมาตรการเชิงรุกที่เราอยากจะให้มีส่วนร่วมเนื่องจากว่าพวกนี้จะมีแฟนคลับหรือติดตามนะครับยูทูบเบอร์บางคนมีคนติดตามเกือบล้านคนก็มีนะครับพวกที่เป็นเรื่องของรถ มอเตอร์ไซค์สวยหรือว่าเป็นเรื่องของรถยนต์ต่างๆเนี่ยถ้าเราถ้าเขาไม่ไปยุยงนะครับเราไปสนับสนุนให้มีการแข่งรถไม่เป็นพวกตำรวจเนี่ย ก็ผมก็เชื่อว่าการ ที่จะมีการขับรถที่เป็นอันตรายหรือแข่งรถในทางก็จะลดน้อยลงนะครับเราก็พยายามที่จะดึง กลุ่มเหล่านี้มานะครับมาช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือภาค เป็นเป็นส่วนหนึ่งของตำรวจในการแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมือมาเยอะนะครับซึ่งเราจะพยายามให้มีมากขึ้นต่อไปครับ
ครับผมครับท่านครับอย่างในการบังคับใช้กฎหมายนี่คือทางตำรวจดำเนินการอยู่แล้วในการประสานหน่วยเกี่ยวข้องในการเปิดพื้นที่ให้เขาได้ไปแสดงออกหรือว่าเปิดพื้นที่เหมือนในการแก้ในอดีตจะเห็นภาพแบบนั้นไหมครับ
คืออันนี้ก็เป็นเรื่องของคงคงลักษณะว่าถ้ามี สมมติมีสนามแข่งอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะไม่ไปเข้าไป เกี่ยวข้องนะครับเราก็ถือว่าเราพยายามจะดูแลในพื้นที่สาธารณะนะให้ไม่ให้มีการแข่งรถนะครับแล้วเราก็พยายามที่จะร่วมมือกับทางโดยเฉพาะทางอาจารย์โรงเรียนต่างๆนะครับโดยเฉพาะ จากการเก็บข้อมูลเนี่ยพบว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น เด็กเหล่านี้เกี่ยวข้องกับสถานศึกษานะครับเราก็มีโครงการเปิด เปิดเปิดโรงรถนะครับเปิดโรงเรียนนะครับเปิดโรงรถต่างๆเนี่ยเพื่อเนื่องจากเด็กพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีรถ คันเดียวนะครับเราก็จะพยายามไปดูตั้งแต่ต้นว่า รถเนี่ยดัดแปลงสภาพเตรียมที่จะแข่งหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าเกิด ครูอาจารย์เป็นหูเป็นตาให้เรานะครับจะทำให้การแก้ปัญหานี้มันง่ายขึ้นนะครับ
ตอนนี้มีข้อกำกับจราจรกฎหมายใดบ้างที่จะต้องเร่งปรับแก้ครับ
คือตอนนี้เราก็ได้ขอ แก้กฎหมายพรบจราจรทางบกนะครับฉบับที่สิบสามไปนะครับซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของสองสภานะครับซึ่งคาดว่า ถ้าผ่านแล้วก็จะดำเนินการภายในสิ้นปีหกห้านะครับซึ่งการรวมตัวนะครับการโพสต์และรวมตัวกันนะครับในลักษณะที่จะรวมตัวไปแข่งแต่ถึงแม้ยังไม่แข่งเนี่ย ถือว่าเป็นความผิดฐานพยายามตั้งแต่สองคันขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นอยู่ในข้างทางก็ดีหรือมักจะใช้ปั๊มน้ำมันนะครับเป็นที่สถานที่รวมตัวนะครับจะถือว่าถ้าเรามีข้อมูลในการสืบสวนว่าท่านมารวมตัวเพื่อเตรียมที่จะแข่งนะครับก็ถือว่าเป็นความผิดนะครับ
อันนี้มีเสนอบทลงโทษไว้ยังไง
ก็เสือบทลงโทษเท่าเดิมนะครับคือจำคุกไม่เกินสามเดือนนะครับแล้วก็ ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่ว่าความผิดฐานพยายามก็ข้อหานี้ก็หนึ่งในสามนะครับ
เห็นท่านบอกว่าสำหรับประชาชนเองที่พบเห็นถ่ายคลิปมาแจ้งจนสู่นำอ่านำสู่การจับกุมนี่จะมีรางวัลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้เราก็มีมอบรางวัลไปแล้วเกือบแสนบาทนะครับเพื่อว่าพวกที่เป็นไม่ว่าจะเป็นแอดมินเพจก็ดีหรือคลิปที่ประชาชนพบเห็นใน
อืม
พบเห็นจากกล้องจาก รถยนต์ก็ดีหรือว่าท่านถ่ายคลิปมาได้นะครับท่านท่านสามารถทำให้ตำรวจรู้ว่าบุคคลเหล่านี้เป็นใครนะครับเราสามารถจับกุมได้เนี่ยเราก็จะมีรางวัลให้นะครับ
ครับ
ปราบปรามปัญหาการแข่งรถในทางสาธารณะหรือเด็กแว้นและการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นการรวมกลุ่มมั่วสุมโดยลักษณะที่ด้วยพฤติการที่น่าจะนำสู่การ
ครับสำหรับในส่วนของตำรวจ ของรถในทางนะครับและก็ ท่านพลตำรวจโท นิพนธ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งท่านเป็นรองผู้บัญชาการศูนย์นะครับเสียงวิ่งนะครับ
ชาติได้เล็งเห็นถึงความสำคัญจึงได้แต่งตั้ง ดำรงศักดิ์กิติประภา
เดี๋ยวมันจะมี
รองผู้บัญชาการ